วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการโอนเงินนะครับจาก Coinbase นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารหรือว่าโอนเงินไปยัง Bitkub SatangPro Binance หรือว่า บิทาซซ่า Zipmex นะครับเพื่อที่จะขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการโอนเงินนะครับจาก Coinbase นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารหรือว่าโอนเงินไปยัง Bitkub SatangPro Binance หรือว่า บิทาซซ่า Zipmex นะครับเพื่อที่จะขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่ายังมีคนที่ยังทำไม่เป็นแล้วก็ยังไม่เข้าใจในส่วนของการโอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับทีละขั้นตอนเลยเอาแบบให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับการโอนเงินจาก Coinbase เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับเราจะต้องมียอดเงินก่อนนะครับผมอย่างน้อย300 บาทขึ้นไปนะครับ300 บาทขึ้นไปเพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินนะครับในแต่ละกระเป๋าปลายทางที่เราจะโอนไปเนี่ยไม่รู้ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะหักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ได้จะโอนเงินไปทุกกระเป๋าเพื่อที่จะให้ดูว่าเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เนาะก็ให้เราลองทำการโอนดูผมจะสาธิตเป็นแนวทางแล้วก็ไปปรับปรุงในการโอนเงินหรือว่าปรับใช้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมียอดเงินในพอร์ตหรือว่าในกระเป๋ารวมทุกเหรียญเลยนะครับ 3,754 บาทนะครับตรงนี้ได้จากการหาเงินฟรีจากเว็บไซต์จากแอปต่างๆเข้ามาในส่วนของ Coinbase นะครับทำฟรีไม่มีการลงทุนเนาะใน channel ผมมีสอนนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับผม การโอนนะครับก็มีปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่ผมเจอมานะครับแล้วก็ที่ทุกคนส่งมาให้ผมดูนะ ทำไมผมโอนแล้วโอนไม่ได้นะครับมันไม่รองรับอย่างนู้นอย่างนี้นะครับสิ่งที่คุณโอนเนี่ยคุณโอนแบบผิดวิธีนั่นเองนะครับมันเลยโอนไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับมันมีหน้าแรกแล้วก็พอร์ตการลงทุนเนาะ ผมจะกดไปที่พอร์ตการลงทุนนะครับเป็นเหรียญทั้งหมดที่ผมถืออยู่นะครับ Bitcoin นะครับอย่างเช่นเรากดมาเหรียญ Bitcoin แล้วใช่ไหม เราอยากจะโอนเงินนะครับแต่การโอนที่คุณกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีคำว่าโอนเงินเห็นไหมตรงนี้ นะครับมันจะมีคำว่าโอนเงินอยู่นะครับซึ่งการโอนตรงนี้ถ้าคุณกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบว่าไม่รองรับ ของเราแบบนี้เลยนะครับไม่รองรับที่ผมเจอนะที่ผมเห็นคนส่งเข้ามาถามผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ถามมันบอกว่าแบบนี้ ก็คือคุณโอนไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการโอนนะครับเราจะต้องกดเข้ามาที่BTC Wallet นะครับผมหรือกดตรงหน้าจอตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรไปทางด้านซ้ายมือแบบนี้แล้วก็ลูกศรไปทางด้านขวามือแบบนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดส่ง เมื่อเรากดส่งมาแล้วเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการโอนไปนะครับ อย่างเช่นผมจะโอน Bitcoin ผมก็เลือกไปที่ Bitcoin นะครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนไปนะครับผม ผมแนะนำเนาะการโอนนะครับแต่ละครั้งเนี่ยสัก300ขึ้นไปนะครับสัก300เลยขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันจะหักค่าธรรมเนียมนะครับในการโอน1ครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะให้เราเก็บสะสมหลักพันขึ้นไปหรือว่าเก็บเป็นยอดเงินที่เยอะๆนะครับก่อนที่เราจะโอนออก1ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราโอนทีละ100 200หรือว่า300เนี่ยเราก็จะเสียค่าธรรมเนียมต่อครั้งนะครับซึ่งมันก็ไม่คุ้มเนาะที่จะเสียค่าธรรมเนียมบ่อยๆนะครับผมเข้าใจนะว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นรายได้เสริมอยากจะให้เราเก็บเหมือนการหยอดกระปุกออมสินไว้ก่อนนะครับเมื่อเรามีเงินก้อนสัก1,000 2,000เมื่อครบสิ้นเดือนเรามีเงิน1,000เราก็ค่อยโอนมาใช้ช่วงสิ้นเดือนนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะทำการโอนทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ค่าเงินบาทแล้วก็ค่าเงินบิตคอยน์ให้ดูนะครับว่าตรงนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับเอาเป็นบิตคอยน์ก่อนละกันเนาะ BTC นะครับ ขั้นต่ำในการโอน BTC เนี่ยที่ผมเคยดูนะประมาณ 0.0001 นะครับผม 0.001 เป็นเงินกี่บาทนะครับประมาณ200นะครับผมประมาณ207 บาทเนาะแล้วแต่ว่าราคาเหรียญในช่วงนั้นเนี่ยมันขึ้นหรือว่ามันลงนะครับก็ดูราคาในตลาดด้วยนะครับผมอันนี้เป็น Bitcoin นะ ในส่วนของเหรียญอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่แต่ก็แนะนำให้อย่างน้อย200 บาทหรือว่า300 บาทขึ้นไปในการโอนนะครับผมจะโอนทั้งหมดนะครับผมก็คือ 3,378 บาทนะครับผม 3,378 บาทนะครับเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็ตามนี้นะครับแล้วก็ค่าเงินบิตคอยน์ดูตรงนี้เลย นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดดำเนินการต่อด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นแบบว่า ดูรายชื่อติดต่อเนาะก็ให้เรากดไม่ใช่ตอนนี้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ผมต้องขออนุญาตถ่ายแบบนี้นะครับเพราะว่าการบันทึกหน้าจอของกระเป๋า Coinbase เนี่ยมันบันทึกไม่ได้เนาะมันเป็นจอสีดำนะครับผมก็เลยต้องใช้มือถืออีกเครื่องเนี่ยถ่ายให้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะให้เราใส่ที่อยู่กระเป๋าปลายทางที่เราจะโอนเงินไปนะครับ ย้อนกลับมาก่อนนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่เราจะต้องการโอนเงินไปเนี่ยเราจะใช้กระเป๋าไหนนะครับเราก็เข้าไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin แต่ละกระเป๋ามาใส่อย่างเช่นคุณจะโอนไป SatangPro คุณก็ไปเอาลิงก์ของ Bitcoin ใน SatangPro ถ้าคุณจะโอนไป Binance คุณก็เข้าไปเอาลิงก์ของ Bitcoin ใน Binance ถ้าคุณจะใช้เป็น Bitkub คุณก็เข้าไปที่ Bitkub แล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin มาใส่เพื่อที่จะทำการโอนเงินไปนะครับในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นBitkub เนาะเพราะว่าผมใช้ Bitkub บ่อยนะครับก็เข้าไปที่ Bitkub ได้เลยนะครับสำหรับ Bitkub นะครับก็ให้เรากดไปที่ Wallet นะครับผม แล้วก็กดไปที่ Bitcoin ของเรานะครับตอนนี้ผมยังไม่มี Bitcoin เลยนะครับก็ให้เรากดฝากนะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้จะมีลิงก์เป็นที่ใช้กระเป๋าของเราเนาะกดเข้าไปแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็กลับไปที่ Coinbase นะครับผม เมื่อเราเข้ามาที่ Coinbase แล้วนะครับ เราก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าของเราลงไปเลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของ เพิ่มรายชื่อติดต่อตรงนี้เราไม่ต้องเพิ่มนะครับ ให้เรากดตรงคำว่าดูตัวอย่างการส่งนะ กดเข้าไป เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงยอดของเราเนาะเป็นยอดเงินบิตคอยน์แล้วก็ค่าเงินบาทที่เราทำการโอนไป แล้วก็เป็นลิงก์กระเป๋านะครับ มันก็จะบอกค่าธรรมเนียมเนาะ ค่าธรรมเนียมของ Coinbase นะครับ อยู่ที่ 0 BTC ค่าธรรมเนียมของเครือข่ายจะอยู่ที่ประมาณ 13 ซาโตชินะครับ 13 ซาโตชิ เป็นเงินกี่บาท อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณในส่วนของ Google ดูเนาะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับการโอนเงินเนาะ ยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ 3,374 บาทนะครับหักค่าธรรมเนียมไปประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับ จากนั้นก็กดส่งตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดส่งมาแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ย มันเป็นการป้อนรหัสยืนยัน 2 ขั้นตอนที่เราส่งข้อความไปยังเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราดูข้อความในมือถือของเราเนาะที่เป็น SMS เข้ามานะครับ ทั้งหมด7หลักนะสำหรับของผมก็ได้รับมาตามนี้เลยนะครับ ด้านบนนะ ก็เอาไปใส่นะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับให้เรารอนะครับ มันจะขึ้นติ๊กถูกก่อนนะครับผมแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จะรอการทำธุรกรรมนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ให้เรารอการตรวจสอบหรือว่าการโอนเงินนะครับผมถ้าเราได้รับเข้ากระเป๋า Bitkub แล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการขายเหรียญแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับการ โอนเงินจาก Coinbase เข้ากระเป๋าหลักเพื่อที่จะขายเหรียญเป็นเงินบาทแล้วก็ถอนเข้าธนาคารนะครับ ส่วนขั้นตอนการขายเหรียญในแต่ละกระเป๋าเนี่ยเพื่อนๆก็ไปหาดูใน YouTube นะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะใช้กระเป๋าไม่เหมือนกันนะครับผมวิธีการขายเหรียญต่างๆเนี่ยใน YouTube ของแต่ละกระเป๋าเนี่ยมีคนสอนค่อนข้างเยอะ เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบ หรือว่าดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ